ในหัวข้อนี้นะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับการปันส่วนต้นทุนที่เกิดขึ้นในแผนกบริการนะครับโอนไปให้กับแผนกผลิต เหตุผลที่จำเป็นจะต้องโอนไปให้กับแผนกผลิตก็เพราะว่า ถ้าเราลองนึกถึงภาพของโรงงานแห่งหนึ่งดูนะครับในโรงงานแห่งหนึ่งนั้นก็จะมีแผนกอยู่ด้วยกัน2แผนกใหญ่ๆ ก็คือ 1นะครับ แผนกที่เกี่ยวข้องกับการผลิต และ2ก็คือ แผนก สนับสนุน การผลิต หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าแผนกบริการนั่นเอง คือให้บริการกับแผนกผลิตนะครับ เราลองมาดูความหมายของมันกันนะครับคำว่าแผนกผลิตก็คือแผนกที่มีหน้าที่ผลิตวัตถุดิบนั้นให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปเพื่อรอการขายนะครับยกตัวอย่างเช่น แผนกเชื่อมแผนกตัด แผนกเข้ารูปแผนกตกแต่งแผนกเย็บพวกนี้เป็นแผนกที่ทำการผลิตโดยตรง เราก็เลยเรียกว่าแผนกผลิต ส่วนแผนกสนับสนุน การผลิตหรือว่าแผนกบริการเขามีหน้าที่ให้บริการแผนกผลิต โดยให้บริการแผนกผลิตจะได้ทำงานได้อย่างดีนะครับอย่างต่อเนื่องอย่างไม่ติดขัดนะครับแผนกสนับสนุนเนี่ยหน้าที่ของเขาคือสนับสนุนแผนกผลิต ยกตัวอย่างแผนกสนับสนุนเช่น แผนกซ่อมบำรุงนะครับเมื่อเครื่องจักรมีปัญหาเนี่ยแผนกซ่อมบำรุงก็จะไปให้บริการกับแผนกผลิตเพราะว่าแผนกผลิตเครื่องจักรเสียก็ต้องหยุดชะงักการผลิตใช่ไหมครับแผนกซ่อมบำรุงก็ต้องไปสนับสนุนคือไปช่วยซ่อมให้ ดังนั้นแผนกซ่อมบำรุงจึงเป็นแผนกบริการแผนกผลิต หรือแผนก IT ก็ดูแลเรื่องระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับก็เข้าไปดูแลระบบคอมพิวเตอร์ในการควบคุมเครื่องจักรอย่างเงี้ยก็ไปสนับสนุนแผนกผลิตอีกนะครับ หรืออาจจะเป็นแผนกอาคารสถานที่ที่ดูแลเรื่องไฟฟ้าน้ำอาคารต่างๆนะครับเพื่อให้แผนกผลิตนั้นทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นี่ก็คือหน้าที่ของแผนก สนับสนุนหรือแผนกบริการนั่นเอง เมื่อแผนกสนับสนุนเนี่ยเขาเป็นผู้ให้บริการแผนกผลิต ดังนั้นต้นทุน ที่เกิดขึ้นของแผนกบริการเนี่ย ก็ควรจะต้องโอนไปให้กับแผนกผลิตด้วยเพราะในความเป็นจริงก็คือเขามีหน้าที่ ช่วยแผนกผลิตดังนั้นต้นทุนที่เกิดจากแผนกเขาก็เอาไปรวมอยู่ในต้นทุนของแผนกผลิตตามความสัมพันธ์กับการใช้งานระหว่างกันนะครับ หมายความว่า ถ้าแผนกผลิตเนี่ยใช้งานแผนกบริการมากก็ควรจะต้องโอนต้นทุนไปให้กับแผนกผลิตมากหรือถ้าเกิด ใช้บริการน้อยก็โอนต้นทุนไปน้อยนะครับนี่คือลักษณะการโอนต้นทุนนะครับจะต้องโอนต้นทุนแผนกบริการไปให้กับแผนกผลิต คราวนี้ผมก็ขอเท้าความ อีกนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วว่า แผนกสนับสนุนหรือแผนกบริการจะต้องโอนต้นทุนมาให้กับแผนกผลิต ลักษณะมันเป็นแบบนี้นะครับ ขอเขียนแบบเต็มๆให้ดู นี่คือแผนกบริการนะครับ เขาก็จะต้องโอนต้นทุนไปให้กับแผนกผลิต แล้วต้นทุนอะไรล่ะครับ ที่เขาจะต้องโอนไปให้กับแผนกผลิต ก็คืองบประมาณ ต้นทุน ที่เขาเนี่ยจะต้องประมาณการขึ้นมานะครับ แผนกผลิตก็เช่นกัน แผนกผลิตเนี่ยก็ต้องทำการจัดทำงบประมาณ ค่าใช้จ่ายขึ้นมา ค่าใช้จ่ายการผลิต ที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่า แผนกผลิตนั้นจะต้องจัดทำงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตขึ้นล่วงหน้า แผนกบริการก็มีหน้าที่จัดทำงบประมาณต้นทุนขึ้นล่วงหน้าเช่นกันว่า ในอนาคตนั้นตนจะมีต้นทุนในแผนกของตนเท่าไหร่ ซึ่งแผนกบริการนั้นมีหลายแผนกนะครับ แต่ละแผนกก็จัดทำงบประมาณต้นทุนของตนขึ้นมา พอตัวเองจัดทำงบประมาณต้นทุนขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะโอนต้นทุนไปให้กับ แผนกผลิต เมื่อแผนกผลิตนะครับ รับโอนต้นทุนจากแผนกบริการตามความสัมพันธ์ที่ใช้บริการระหว่างกัน แผนกผลิตก็จะมีต้นทุน แบ่งออกเป็น2ส่วน ก็คือ งบประมาณของตน ก็คือตัวนี้นะครับที่ตนตั้งเอาไว้ บวกกับ งบประมาณที่รับโอนมา ดังนั้นแผนกผลิตก็จะมีต้นทุน รวมกันเนี่ยมากขึ้นเนื่องจากได้รับโอนมานะครับ เมื่อเขารับโอนมาแล้วเนี่ยยอดรวมของทั้งหมดนี่ก็คือ งบประมาณ ค่าใช้จ่าย การผลิต ทั้งหมดนั่นเองนะครับ เมื่อเขาได้รับโอนมาแล้วมันก็คืองบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตของแผนกผลิตทั้งหมด และเมื่อต้องการทราบอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างาน ก็เอางบประมาณตั้งหารด้วยกิจกรรม เมื่อต้องการทราบอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานเนี่ยนะครับ ก็เอางบประมาณคำว่างบประมาณคือที่ตนประมาณการขึ้นมาแล้วก็ที่รับโอนมาเนี่ยเอามาตั้งและหารด้วยกิจกรรม กิจกรรมนั้นก็แบ่งออกเป็น5กิจกรรมนะครับ ตามที่ผมเคยอธิบายไปนะครับ คราวนี้ก็จะได้ตัวอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตขึ้นมาแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อได้อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตขึ้นมาเนี่ย เราก็เอาอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตที่คำนวณได้นั้นไปคูณด้วยกิจกรรมจริง ที่เกิดขึ้นจริงนะครับในแผนกผลิต คูณกันก็จะกลายเป็น ค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน เนี่ยนะครับ เราก็จะได้ค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานมาแล้ว จุดตรงนี้ผมต้องการจะอธิบายแค่เพียงว่า งบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตของแผนกผลิต มันมาจากงบประมาณของเขาเองบวกกับ จากแผนกบริการที่โอนมาให้นะครับ เมื่อได้แล้วก็คำนวณหาอัตราค่าใช้จ่ายการผลิต เมื่อได้อัตราค่าใช้จ่ายการผลิต ก็คูณด้วยกิจกรรมจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะได้ค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างาน คราวนี้เมื่อได้ค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานแล้วทำไงต่อครับ มองเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับ เมื่อเราได้ค่าใช้จ่ายการผลิตที่เข้างานแล้ว ค่าใช้จ่ายการผลิตที่เข้างานนั้น ก็จะต้องลงบันทึกบัญชีนะครับ ลงบันทึกบัญชีอย่างไรนะครับ ก็ต้องเดบิตด้วย งานระหว่างผลิต เข้าสู่ งานระหว่างผลิตนะครับ แล้วเครดิตด้วย ค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างาน เมื่อผมอธิบายมาถึงขั้นการลงบันทึกบัญชีแล้วนะครับ เราคงมีคำถามอยู่ในใจว่า แล้วเวลาการปันส่วนต้นทุนของแผนกบริการมาให้กับแผนกผลิตนั้น มีหลักการในการปันส่วนต้นทุนมาให้กันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปผมจะอธิบายถึงวิธีการปันส่วนต้นทุนของแผนกบริการไปยังแผนกผลิตนะครับ สำหรับการโอนต้นทุนนะครับ ของแผนกบริการ ไปให้กับแผนกผลิต มีวิธีการโอนต้นทุนอยู่ด้วยกัน 3 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือ การปันส่วนโดยตรง 2 นะครับก็คือการปันส่วนเป็นขั้น และ 3 ก็คือ การปันส่วน แบบ พีชคณิตนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 วิธีนะครับในการโอนต้นทุนไปให้กับแผนกผลิตนะครับ แต่ละวิธีนั้นก็จะมีลักษณะการโอนต้นทุนแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะการโอนต้นทุนในแต่ละแบบกันนะครับ นี่ก็คือรูปแบบการโอนต้นทุนนะครับ โดยตรงนะครับ ก็จะมีในส่วนของแผนกบริการและแผนกผลิตนะครับ มีแผนกบริการ 2 แผนกก็คือแผนก A และแผนก B แล้วก็แผนกผลิตนะครับ คือแผนกตัดต่อ แล้วก็แผนกประกอบ เมื่อแผนกบริการนะครับ ต้องการโอนต้นทุนไปให้กับแผนกผลิต แผนกบริการก็จะ โอนต้นทุนไปนะครับ นี่คือไปให้กับแผนกตัดต่อ A นะครับ แล้วก็ไปให้กับแผนก ประกอบนะครับ ส่วน B ก็เป็นแผนกบริการเหมือนกัน ก็จะโอนต้นทุนไปให้กับแผนก ตัดต่อ แล้วก็แผนกประกอบ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู กรณีการปันส่วนเป็นขั้นบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง การปันส่วนเป็นขั้นนะครับ จะมีการโอนต้นทุนระหว่างแผนกบริการก่อน นะครับ ตรงนี้ก็คือว่า แผนก A เนี่ยอาจจะเคยมาใช้บริการของแผนก B ก็เลยโอนต้นทุนไปให้กับแผนก B ซึ่งจะเห็นว่าเป็นการโอนทิศทางเดียวก็คือแผนกบริการ A นะครับโอนมาให้กับแผนกบริการ B หลังจากนั้นที่เขามีการรับโอนต้นทุนระหว่างกันแล้วเนี่ยแต่ละแผนกซึ่งเป็นแผนกบริการก็จะโอนต้นทุนไปให้กับแผนกผลิต A โอนให้ตัดต่อ A โอนให้ประกอบ B โอนให้ตัดต่อ และ B ก็โอนให้ ประกอบนะครับ จะเห็นว่ามัน มีการโอนระหว่างบริการกับบริการก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ แบบพีชคณิตนะครับ นี่คือแบบพีชคณิต แบบพีชคณิตนั้นก็จะเป็นการโอนต้นทุน ในแผนกบริการระหว่างกันนะครับ แต่ว่าเป็นการโอนต้นทุนสวนทางกันนะครับ ก็คือ A สามารถโอนให้ B และ B ก็สามารถโอนให้ A นะครับ และทั้ง A และ B นั้นก็จะโอนต้นทุนไปให้กับแผนกผลิตต่อไปนะครับ A ก็โอนต้นทุนไปให้กับตัดต่อ แล้วก็แผนกประกอบนะครับ B แผนกบริการก็โอนไปให้กับตัดต่อ แล้วก็ประกอบ นี่ก็คือลักษณะของการโอนต้นทุนทั้ง 3 วิธีนะครับ ตัวอย่างที่ 6 นะครับ ผมก็จะใช้ในการอธิบายสำหรับการปันส่วนต้นทุนแผนกบริการให้กับแผนกผลิตนะครับ เขาบอกว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการประมาณต้นทุน และค่าใช้จ่ายการผลิตของบริษัท Yellow นะครับ มีดังนี้ ก็จะมีต้นทุน ที่เกิดขึ้นจากการประมาณการนะครับ นี่คือแผนกผลิตมี 2 แผนกนะครับ ก็คือแผนกตัดต่อและแผนกประกอบ มีต้นทุนที่เขาเนี่ยได้จัดทำงบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตเอาไว้นะครับ 100,000 แล้วก็ 70,000 ส่วนแผนกบริการนะครับ ก็คือแผนกซ่อมบำรุง แล้วก็แผนกบริการทั่วไปนั้น ก็มีการจัดทำงบประมาณต้นทุนนะครับของแผนกแต่ละแผนกซึ่งเป็นแผนกบริการนะครับ 80,000 แล้วก็ 30,000 จุดที่ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมก็คือว่า สำหรับแผนกผลิตนะครับ เราจะเรียกว่างบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิต ตามที่ผมเคยอธิบายการคำนวณค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับ เราเรียกว่างบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิต ส่วนกรณีงบประมาณที่เป็นค่าใช้จ่ายที่แผนกบริการนั้นเขาได้มีการประมาณการล่วงหน้านั้น เราจะเรียกว่างบประมาณต้นทุน นะครับ มันจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับ มันก็คือตัวต้นทุนนะครับที่ได้มีการประมาณไว้ก่อนล่วงหน้านั่นเองนะครับ ในแผนกผลิตเรียกว่างบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิต ส่วนในแผนกบริการเรียกว่างบประมาณต้นทุนนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกมาว่า ในการคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนั้น ให้ใช้เกณฑ์ชั่วโมงแรงงานทางตรง ตรงนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แผนกผลิตจะคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานเมื่อไหร่นะครับ กิจกรรมที่ใช้ในการคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนั้น ก็คือชั่วโมงแรงงานทางตรงนั่นเองนะครับ ซึ่งในการที่เราจะคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนั้น เราจะต้องคำนวณเฉพาะแผนกผลิตเท่านั้นนะครับ โดยเราจะรับโอนต้นทุนจากแผนกบริการมาก่อนนะครับ แล้วก็จะทำให้จ่ายการผลิตที่เกิดจากการประมาณการของแผนกผลิตนั้นมันจะสูงขึ้นจากการรับโอนต้นทุนมา แล้วก็เอาตัวงบประมาณนั้นหารด้วยกิจกรรมก็คือชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะครับที่ใช้เป็นเกณฑ์ในการปันส่วนนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 4 แผนกนะครับ ตัดต่อประกอบนี่คือแผนกผลิต ส่วนบำรุงกับบริการทั่วไปนั้นคือแผนกบริการ ก็จะมีเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับ พื้นที่ต่อตารางฟุตนะครับ แต่ละแผนกนั้นก็จะมีตารางฟุต การใช้พื้นที่แต่ละแผนกแตกต่างกันไปนะครับ หรือชั่วโมงแรงงานทางตรงนะครับ แผนกผลิตก็จะมีจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรง ส่วนแผนกอื่นๆนั้นไม่มีนะครับ แล้วก็จำนวนพนักงานก็จะบอกว่าแต่ละแผนกนั้นมีจำนวนพนักงานเท่าไหร่ นี่คือข้อมูลนะครับที่เราจะใช้เป็นเกณฑ์ในการคำนวณการโอนต้นทุนแผนกบริการให้กับแผนกผลิตนะครับ ต่อไป หน้าที่ของเราเราควรจะต้องทราบว่า แล้วเราจะปันส่วนกันอย่างไรบ้างนะครับ ผมจะเริ่มอธิบายในกรณีการปันส่วนต้นทุนจากแผนกบริการไปยังแผนกผลิตนะครับ ตามวิธีโดยตรงก่อนนะครับ ก็จะต้องรู้ว่าเขาสั่งให้โอนกันอย่างไรนะครับ โจทย์จะต้องบอกมาว่า ให้โอนอย่างไร กรณีต้นทุนของแผนกบริการนะครับ ในโจทย์เขาบอกมาว่า ข้อ1นะครับ ให้ปันส่วน แผนกซ่อมบำรุง ก็คือต้นทุนที่อยู่ในแผนกบริการก็คือแผนกซ่อมบำรุงนั้น ไปยังแผนกผลิตทั้ง2แผนกนะครับ โดยใช้พื้นที่ตารางฟุต ในการโอนต้นทุนนะครับ หลังจากที่โอนเสร็จแล้วก็ ถึงคิวของแผนกบริการบ้างนะครับ แผนกบริการทั่วไป ก็ให้โอนต้นทุนไปให้กับแผนกผลิต2แผนก โดยใช้เกณฑ์จำนวนพนักงาน เราจะเห็นว่า ทั้ง2แผนกซึ่งเป็นแผนกบริการนั้น ใช้หลักการโอนต้นทุนโดยใช้เกณฑ์ต่างกันนะครับ แผนกซ่อมบำรุงนั้นใช้ตารางฟุต ส่วนแผนกบริการทั่วไปนั้นใช้จำนวนพนักงาน คราวนี้เราก็ ลองมาคำนวณกันดูนะครับ ว่าจะคำนวณอย่างไร เราก็มาคำนวณกันนะครับ ผมจะเริ่มที่ แผนกซ่อมบำรุงก่อนนะครับ โอนต้นทุนแผนกซ่อมบำรุงให้กับแผนกผลิตก่อน แผนก ซ่อมบำรุง แผนกซ่อมบำรุงนั้นคือแผนกบริการนะครับ แผนกซ่อมบำรุงนั้นมีต้นทุนในแผนกของตนเท่าไหร่ครับ งบประมาณที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ เราก็ไปดู แผนกซ่อมบำรุงมีต้นทุนในแผนกของตนนะครับ เท่ากับ 80,000 นะครับ ดังนั้นก็จะต้องมาคำนวณเฉลี่ย 80,000 นั้นให้กับแผนกผลิตนะครับ เราก็ตั้งที่ 80,000 80,000 นั้นโอนให้กับ 2 แผนกหลักๆ ก็คือแผนกผลิตนะครับ ซึ่งได้แก่แผนกตัดต่อ และก็ แผนก ประกอบนะครับ ต้นทุนของแผนกซ่อมบำรุงนั้น มีเท่ากับ 80,000 ดังนั้นเราก็ต้องโอน 80,000 นั้นนะครับ เฉลี่ยให้กับ 2 แผนกผลิต ดังนั้นตั้งที่ 80,000 นะครับ คูณคูณ คูณอะไร เราก็ต้องรู้ว่าแผนกซ่อมบำรุงนั้นเขาโอนให้ตามตารางฟุตนะครับ เราก็ย้อนกลับไปดูว่าการใช้พื้นที่ตารางฟุตของแผนกผลิตทั้ง2แผนกนั้นใช้เท่าไหร่บ้างนะครับ ดูเฉพาะแผนกที่รับโอนต้นทุนเท่านั้นก็คือตัดต่อและประกอบนะครับ ตัดต่อนั้นใช้ตารางฟุต 1,600 นะครับ ส่วนประกอบนั้น 900 เอา 1,600 บวก 900 ก็คือ 2,500 นะครับ 2,500 นั้นเป็นยอดรวมนะครับ เราก็มาคำนวณกันนะครับ ดังนั้น ตัดต่อ มีตารางฟุตนะครับ 1,600 และประกอบก็คือ 900 หารด้วยยอดรวมก็คือ 2,500 นะครับ ก็จะได้ตัวเลขนะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนที่แผนกผลิตนั้นจะรับโอนเข้ามานะครับ แผนกตัดต่อได้รับเท่ากับ 51,200 บาท ส่วนแผนกประกอบได้เท่ากับ 28,800 บาท ทราบแล้วนะครับว่า ซ่อมบำรุงนั้นโอนให้กับแผนกผลิตเท่ากับตัวเลขเท่านี้ ต่อไปอีกแผนกหนึ่งก็คือแผนกบริการทั่วไปนะครับ ก็ต้องโอนให้กับแผนกผลิตด้วยนะครับ เราก็ไปดูซิครับต้นทุนของแผนกบริการทั่วไปเท่ากับเท่าไหร่ ต้นทุนของแผนกบริการทั่วไปเท่ากับ 30,000 นะครับ โดยเราจะต้องโอนตามจำนวนคนนะครับ ตามจำนวนคนก็ไปดูว่าแผนกผลิตนั้นมีจำนวนคนเท่ากับเท่าไหร่ แผนกผลิตรับโอนมานะครับ ตัดต่อ 25 ประกอบ 5 นะครับ รวมกันก็คือ 30 ดังนั้นเราก็มาคำนวณกันนะครับ ต้นทุนของแผนกบริการทั่วไปก็คือ 30,000 แบ่งให้กับแผนกผลิต 2 แผนกเช่นเดิมก็คือ แผนก ตัดต่อ แล้วก็แผนก ประกอบ ต้นทุนมี 30,000 นะครับ ก็ตั้งที่ 30,000 คูณแผนกตัดต่อมีจำนวนพนักงาน 25 คน ประกอบมี 5 คน รวมกันคือ 30 ดังนั้นฐานคือ 30 ก็เฉลี่ยมานะครับ แผนกตัดต่อเท่ากับ 25,000 บาท แผนกประกอบก็คือ 5,000 บาท เราอาจจะเช็คตัวเลขก็ได้นะครับ ว่าเราคำนวณถูกหรือเปล่า เอา 2 ตัวนี้รวมกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 30,000 ซึ่งก็คือต้นทุน ของแผนกบริการทั่วไปนั่นเอง หรือแผนกซ่อมบำรุงนะครับ เอามารวมกัน 2 ตัวนี้ ก็จะได้กับ 80,000 นะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนของแผนก ซ่อมบำรุง เราได้ตัวเลขแล้วนะครับว่าเราจะโอนต้นทุนของแผนกบริการทั้งสองแผนกนั้นให้กับแผนกผลิต แผนกละเท่าไหร่กัน เมื่อเราได้ข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็มาจัดทำวิธีการปันส่วนนะครับ โดย คำนวณในตารางนี้นะครับ ตารางนี้ก็จะมี แผนกแต่ละแผนกนะครับ มีแผนกซ่อมบำรุง แผนกบริการทั่วไป ซึ่ง2แผนกนี้คือแผนกบริการ ส่วนแผนกผลิตนั้นก็จะมีแผนกตัดต่อและประกอบนะครับ เราจะโอนแผนกบริการให้กับแผนกผลิต เริ่มต้นเลยเราก็ควรจะต้องเขียนต้นทุนของ ทุกๆแผนกก่อนนะครับ ผมจะเขียนว่า งบประมาณต้นทุนของแต่ละแผนกนะครับ ตรงนี้ งบประมาณต้นทุน ของแต่ละแผนก ก็ดูจากข้อมูลตรงนี้เลยนะครับ ของแต่ละแผนก ข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลเดิมก็คืองบประมาณที่เขาได้มีการประมาณล่วงหน้านะครับ เรามาใส่เลยนะครับ ตัดต่อ 100,000 ประกอบ 70,000 นะครับ บำรุง 80,000 แล้วก็บริการ 30,000 เอามาใส่ในบรรทัดแรกเลยนะครับ ซ่อมบำรุง 80,000 บริการทั่วไป 30,000 ตัดต่อ 100,000 และประกอบนะครับ 70,000 นี่คือข้อมูลพื้นฐานนะครับ ต่อไป เราเคยมีการคำนวณกันแล้วนะครับว่า แผนกซ่อมบำรุงนั้นโอนให้ตัดต่อ 51,200 และโอนให้ประกอบ 28,800 นะครับ เอาข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปลดยอดต้นทุนในแผนกซ่อมบำรุง และไปเพิ่มยอดของแผนก 2 แผนกนี้นะครับ เราก็ เอาตัวเลขมาใส่นะครับ ผมก็จะเขียนว่า โอนต้นทุนแผนกซ่อมบำรุงนะครับ โอนต้นทุนแผนกซ่อมบำรุง ดังนั้นแผนกซ่อมบำรุงก็จะมีต้นทุนหมดไป ดังนั้นเคยมีอยู่ 80,000 ก็ลบออกให้หมดเลยนะครับ ก็ใส่วงเล็บ ด้วยยอด 80,000 เป็นการหักยอดกันนะครับ โอนให้กับแผนกผลิต โอนให้กับตัดต่อนะครับ เท่ากับ 51,200 นี่คือแผนกตัดต่อนะครับ ใส่ต้นทุนเพิ่มเข้าไปนะครับ 51,200 และโอนให้ประกอบนะครับ เท่ากับ 28,800 สองแผนกนี้ก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ไปดูต่อ แผนกบริการทั่วไปบ้างนะครับ โอนให้กับแผนกตัดต่อและประกอบนะครับ 25,000 และ 5,000 ก็ เขียนว่าโอนต้นทุนแผนกบริการทั่วไปนะครับ โอนต้นทุน แผนก บริการ ทั่วไป ก็เป็นการลดยอดแผนกบริการทั่วไปนะครับ แผนกบริการทั่วไปมี 30,000 เมื่อต้องการลดยอดก็ใส่วงเล็บนะครับ 30,000 ไปเพิ่มยอดให้กับแผนกผลิตนะครับ ให้กับแผนกตัดต่อเท่ากับ 25,000 และแผนกประกอบเท่ากับ 5,000 ก็ ครบแล้วนะครับ เราได้มีการโอนต้นทุนแผนกบริการให้กับแผนกผลิตแล้ว ในขั้นตอนต่อไปของเราก็คือ ต้องรวมยอดนะครับว่าแผนกผลิตที่รับโอนมานั้นมีต้นทุนหลังจากรับโอนมาเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะขีดเส้นนะครับ ปิด เพื่อให้รู้ว่าต้นทุนทั้งสิ้นมีเท่าไหร่แล้ว ก็คืองบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิต ที่เขามีอยู่เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แผนกตัดต่อนะครับ เอา 3 รายการนี้รวมกันนะครับ จะได้กับ 176,200 นะครับ แผนกประกอบรวมกัน 3 รายการนี้นะครับ จะได้กับ 103,800 เราทราบต้นทุน ที่เป็นงบประมาณของแผนกผลิตทั้ง 2 แผนกที่เป็นข้อมูลใหม่แล้วนะครับ คราวนี้ เราได้งบประมาณแล้วเราควรจะจำเป็นจะต้องมาหาอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานกันนะครับ หลังจากที่รับโอนต้นทุนของแผนกบริการมาแล้ว เราก็มีสิทธิ์ที่จะคำนวณหาอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานได้แล้วนะครับ เราก็มาคำนวณกัน กรณีแผนกตัดต่อก่อนนะครับ เมื่อเราทราบว่าต้นทุนเท่ากับเท่านี้ เราก็เอาตัวงบประมาณใหม่ตั้งก็คือ 176,200 ตั้ง ตัวนี้คืองบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ แล้วก็หารด้วยกิจกรรม กิจกรรมคืออะไรครับ ก็คือชั่วโมง ที่เราเคยดูกันไว้นะครับ ก็คือชั่วโมงแรงงานทางตรง เราเคยบอกว่าเกณฑ์ในการคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานก็คือชั่วโมงแรงงานทางตรง ดังนั้นเราไปดูสิครับว่า แผนกตัดต่อนั้นมีชั่วโมงแรงงานทางตรง ที่เกิดจากการประมาณการว่าจะใช้ไปนั้นเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะเห็นว่าแผนกตัดต่อได้มีการประมาณการว่า เขาจะมีชั่วโมงแรงงานทางตรง ที่จะใช้ไปในอนาคตเท่ากับ 200 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเราก็เอา 200 ชั่วโมงนั้นมาเป็นตัวหารด้วยงบประมาณนะครับ หาร 200 ชั่วโมง งบประมาณหารกิจกรรมนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานของแผนกตัดต่อ เท่ากับ 881 บาทนะครับ นี่คืออัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานของแผนก ตัดต่อ ต่อไปแผนกประกอบก็ทำเช่นกันนะครับ เอางบประมาณค่าใช้จ่ายการผลิตที่ได้จากการรับโอนต้นทุนตั้งนะครับ ก็คือ 103,800 แล้วก็หารด้วยกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมก็คือชั่วโมงแรงงานทางตรงเช่นกันนะครับ ใช้เท่ากับ 100 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นก็ต้องหารด้วย 100 ก็จะได้ออกมาเป็น อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานของแผนกประกอบนะครับ เท่ากับ 1,038 บาท นี่ก็คือตัวอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับ ของแผนกประกอบ คราวนี้ขอขยายความนิดหนึ่ง ไอ้881 บาทนั้น หรือ 1,038 บาทนั้นหมายความว่ายังไง หมายความว่า ในแผนกตัดต่อนั้น 881 บาทนั้นคือ 881 บาท ต่อชั่วโมงแรงงานทางตรง ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ 1,038 นะครับ ต่อชั่วโมงแรงงานทางตรงเช่นกัน ก็คือว่า เมื่อมีการใช้ชั่วโมงแรงงานทางตรงจริงเท่าไหร่ ก็คูณด้วยอัตรา ดังกล่าวนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานนะครับ นี่คือ หลักในการปันส่วนต้นทุนของแผนกบริการนะครับ ไปให้กับแผนกผลิตตามวิธีโดยตรงนะครับ